สนับสนุนโดย Operation BIM การสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพสองท่านครับเอาคุณแม่ก่อนคุณแม่คุณแม่ปวดไมเกรน นะครับแล้วก็มีข้อเข่านะครับคุณแม่าอายุเท่าไหร่แล้วครับคนณยะครับสี่สิบเจ็ดค่ะสี่สิบเจ็ดนะครับไมเกรนนี่ปวดมานานหรือยังครับสี่ปีแล้วค่ะสี่ปีทราบสาเหตุไหมครับก็มันจะเป็นตรงขมับเนี่ยค่ะไม่รู้ว่าเอ๊ะไปหาหมอก็บอกเอ๊ะทำไมปวดตรงนี้ค่ะแล้วก็ลามมากระบอกตาอืมก็เลยว่าเออทำไมเป็นอย่างนี้ไม่หายสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะครับค่ะเวลาที่จะเป็นมันเป็นเพราะอะไรฮะอากาศร้อนอากาศเย็นปวดหัวเครียด หรือคงเครียดอะค่ะเครียดนะฮะเครียดจากอะไรทราบไหมฮะค้าขายค่ะขายไม่ดีหรือว่าขายไม่ดีก็คงจะวันนี้จะได้กําไรไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะขายดีเครียดไหมฮะค่ะตอนนี้ก็ขายดีขึ้นค่ะแล้วเครียดไหมฮะค่ะตอนนี้ทานบิมแล้วก็เลยขายเครียดขึ้นเลยค่ะนึกว่าขายดีก็เครียดขายไม่ดีก็เครียดนะฮะอาชีพค้าขายเนี่ยปวดขึ้นมาแล้วทำยังไงครับเวลาปวดมาที่ตรงไหล่แล้วก็ชานิ้วมือนี่ค่ะ แตนนี้พอเอ๊ะทําของเสร็จแล้วจะไปไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยคะ่ะพอทําไงนะทีนี้พอดีพี่คนหนึ่งเขาก็ชวนมาที่นี่มาเจอกับบิมมว่ะคะ่ะอืมอ่ะยิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวถามอาจารย์นิดนึงครับปวดขนาดเรียกว่า,าไหล่ลไหลไหล่ลชาลงมาถึงปลายนิ้วเลยมันมันได้เป็นเป็นอาการ คือ,อ,อคือมันเก<ห>ิด <ir> ขึ้นได้ไนะฮะเวลาเป็นไมเกรนเนี่ยว่ามันจะไปทางไหนบ้างบางคนก็ปวดแล้วก็ขึ้นไปข้างบนบางคนก็ปวดแล้วก็ลงมาข้างล่างก็มีลงม,มาแล้วก็จากการที่เราปวดเยอะๆเนี่ยมันจะทําให้เรารู้สึกเหมือนกระชาก<อ>นะคะแต่มันไม่ได้คืออันนี้มันเรายังบอกสาเหตุจริงๆไม่ได้เพราะเราไม่รู้ว่าการไหลเวียนของเลือดที่สมองขณะนั้นเป็นยังไงครับ เพราะว่าระบบประสาทเนี่ยเวลามันทํางานมันก็ต้องอาศัยอาหารจากเลือดใช่ไหมฮะอา,อาศัยออกซิเจนจากเลือดเพราะ,ะนั้นอาการที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นได้หลายแบบบางคนไม่ได้ชาแต่ว่าไปปวดกระบอกตาแทนนะคะ คืออาจจะไม่ได้เหมือนกันทุกคนอาจจะไม่ได้เหมือนกันทุกคนบางคนก็ปวดขึ้นมาจากท้ายทอยอะไรเงี้ยบางคนก็เริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยครับแล้วถึงลงไปท้ายทอยนี่แล้วแต่แต่ละคนนะคะอาการจะไม่ค่อยเหมือนกันไปค่ะคุณหมอให้ให้ยาทานยังไงคะหรือคุณหมอบอกคําแนะนํำยังไงบ้างให้คําแนะนํามาค่ะบอกว่าเอ๊ะแล้วก็นอนไม่หลับอะไรเงี้ยค่ะคุณหมอแล้วปวดด้วยเงี้ยค่ะทำไงดีก็บอกหมออี่นะคะหมอก็บอกคุณป้าเป็นไงกันแน่เนี่ยบอกปวดมากเลยค่ะนอนไม่หลับด้วยก็เลย ทำไงยาบอกขอยาคลายเคยรียดได้ไหมคุณหมอเอันนี้เลยนะคะเป็นหมอเองเลยนะก็ะเลยบอกคุณป้ายาคลายเคยรียดเนี่ยทานไม่ดีนะคะทานมากจะไปบล็อกสมองอืมคุณหมอก็บอกอย่างนี้ค่ะก็เลยมไม่ให้ทานขอพอมาทานบิมเออไม่ต้องขอละไม่ต้องขอยาตัวนี้แล้วคุณหมอคุณหมอนัดไปนะคะครับกบไ็ไปะะไปตรวจนะคะไปตรวจสุขภาพนะคะค่ะเขาบอกว่า คุณป้าต่อไปนี้ไม่ต้องมาเดือนละครั้งแล้วนะสามเดือนครั้งทำไมเหรอคะคุณหมอคุณป้าปกติดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือไมเกรนก็หายค่ะทานบิมค่ะทานยังไงครับตอนเช้าเม็ดเย็นเม็ดค่ะก่อนเริ่มต้นเริ่มต้นช่วงเริ่มต้นคือเช้าเช้าเม็ดหนึ่งแล้วก็ก่อนนอนเม็ดหนึ่งนานแค่ไหนถึงรู้ว่าไมเกรนมันหายไปก็ทานประมาณไม่ถึงสิบวันนะคะ อาทิตย์หนึ่งค่ะอาทิตย์หนึ่งค่ะ็รูเลยก็รู้สึกว่าดีค่ะดีขึ้นจัดกปกติไมเกรนนี่ปวดปวดมากเลยค่ะทุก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 เมื่อไหร่ฮะทุกวันเลยค่ะ <c oughs> ทําของเสร็จนะคะจะไปขายของไงคะ <c oughs> โอ้ยไม่ไหวแล้วเนี่ยคุณพ่อบอกแฟนนะคุณพ่อแม่ไม่ไหวแล้วบอกเอ๊ะทำไมแฟนก็กุ้มนะคะตอน,นี้พอทานตัวบีมเข้าไปแล้วโดยพ่อสามวันเองเนี่ยสู้เลยพ่อสู้หรือว่าแม่สู้ฮะแม่ค่ะสู้เลยอ๋อแม่สู้นะฮะ ก็มีลูกสามคนค่ะมีลูกสามคนก็บอกเอ้ยเราเป็นอย่างนี้จะส่งลูกเรียนจบไหมคะเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะคิดตรงนี้เลยค่ะครับก็คือเครียดแหละว่ากังวลว่าทํามาค้าขายเนี่ยจะขายได้ไหมแต่พอบิมเข้าไปแล้วผลที่เกิดก็คือไมเกรนหายพูดได้เลยค่ะตอนนี้สู้สู้เลยนะฮะอ่แล้วข้อเข่าล่ะครับไปปวดไปอะไรยังไงก็จะยืนมากค่ะจะยืนมากแล้วก็เวลาขายของใช่ไหมครับขายของค่ะ จะยืนมั่งแล้วก็ทําของอะไรค่ะเหมือนกับเรางานหนักนะคะครับ้าขายอ่ะก็เลยบอกเคยเคยมีอุบัติเหตุเกี่ยวกับหัวเข่าไหมครัก็ไม่มีนะคะอุบัติเหตุแต่ก็ปวดเป็นธรรมดาค่ะแต่ทุกวันก็คือค้าขายก็คือยืนยืนขายของเป็นเวลากี่ชั่วโมงวันหนึ่งเกือบทั้งวันนะคะพี่เกือบทั้งวันโอ้โหอ่าฮะอาจารย์ให้มีคําแนะนํำยังไงไหมครับว่าข้อเข่าจากอาการที่ฟังอยู่ฟังดูก็คือยืนนาน อันนี้อาจจะเป็นสาเหตุอันหนึ่งนะฮะจากการทํางานเนี่ยก่อให้เกิดทั้งความเครียดแล้วก็เครียดที่ข้อเข่าด้วยเพราะว่าต้องรับน้ําหนักใช่ไหมฮะแต่สาเหตุอีกอันหนึ่งที่อยากจะเดาก็คือเข้าสู่วัยทองการเข้าสู่วัยทองเนี่ยระดับฮอร์โมนเพศหญิงจะลดลง,ลดลงนะคะการ ที่ฮอร์โมนเพศหญิงลดลงเนี่ยมันจะก่อให้เกิดอาการหลายอย่างเลยรวมทั้งไมเกรนด้วยแล้วก็ปวดตามเนื้อตามตัวมันมีทุกอย่างนะฮะอาการไวทองนี่มีเป็น30-40่อย่าง<อ>นะฮะมีเยอะมากเช่นอะไรบ้างคะอาจารย์ครับงุดงิด,งดนอนไม่หลับนะฮะอาจจะรู้สึกร้อนวูบวาบปวดหัวปวดตามเนื้อตามตัวรู้สึกเพลียรู้สึกล้าสารพัดทุกอย่างนะฮะ<อ>มีหมดเลย ใช่ค่ะคืออะไรที่มันผิดปกติเป็นเดิมใช่ไหมฮะถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยเดาว่าน่าจะมาจากอาการไหวทองด้วยข้อเข่านี่แหละฮะข้อเข่าก็เป็นได้เพราะว่าอันนี้จะเสื่อมตามอายุไงฮะใช่ไหมฮะเสื่อมไปตามอายุแต่ว่าสิ่งที่จะป้องกันได้คือการออกกําลังกายด้วยนะคะออกกําลังกายนี่จะคลายเครียดด้วยและทําให้กระดูกแข็งแรงด้วยการเสื่อมของกระดูกก็จะลดลงนะคะ จากตรงนี้เนี่ยพอบิมเข้าไปแล้วเป็นยังไงบ้างฮะผม <c oughs> ว่ายัางไงก็ต้องยืนขายเหมือนเดิมค่ะก็ขายเหมือนเดิมแต่ตอนนี้สู้ค่ะเพราะว่ามีบิมช่วยอยู่ค่ะและ้วไอ้เข่ามันหายเจ็บยังไงอะฮะจากที่เจ็บเ็บปวดปวดขัดขัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะออ่ก็เลยดีขึ้นนะคะไม่เจ็บไม่ปวดไม่ค่ะตอนนี้ทั้งทั้งที่ยืนเหมือนเดิมสบายค่ะตอนนี้โอ้จันจันไม่ใช่ครับผมเข้าใจว่าใช้สูตรสีเขียวขาวค่ะสีเขียวค่ะเครับงานทดลองของเราทดสอบของเรา ยืนยันชัดเจนว่ามีการเพิ่มอะไรนะ th 1โดยการวัดอินเตอร์ฟอรอนแกมมาสารอินเตอร์ฟอรอนแกมมาและ ths alpha อินเตอร์ฟอรอนแกมมาที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมากเลยและอินเตอร์ฟอรอนแกมมานี่เป็นที่รู้กันว่านอกจากใช้สำหรับจัดก,การกับอาการมะเร็งแล้วเนี่ยมันยังสามารถเพิ่มมวลกระดูกเพิ่มมวลกระดูกให้ได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ข้อเข่าที่ ดีขึ้นเนี่ยอาจจะพบมวลกระดูกที่เพิ่มมากขึ้นนะครับข้อมูลชัดเจนเกี่ยวกับอินเตอร์ฟอนแกมมานะฮะว่ามันทําอย่างนัง้นได้นะครับแล้วของเรามันก็เพิ่มขึ้นมาถ้าผมจำไม่ผิดเพิ่มขึ้นมาสามเท่า,าเมื่อเปรียบเทียบกับคนที่กินแป้งนะครับวัดออกมาสิบห้าวันแล้วกินสี่แคปซูลต,ต่อวันเนี่ยอินเตอร์ฟอนแกมมาเพิ่มสามเท่าเพราะนันโอกาสที่จะสร้างมวลกระดูกเพิ่มขึ้นมันก็มีมากกว่านั้นนะมากเท่านั้นนะครับเพราะอาการข้อเข่าที่เป็นอยู่เนี่ย ซึ่งจริงๆแล้วมันยังไม่ได้ข้อเข่าเสื่อมออยังไม่เข้าม่เข้าสูงน้อยลงแล้วก็น้าหนักตัวเยอะอย่างที่อาจารย์ไพพูดวันมันก็รับน้ำหนักตัวทั้งวันเมื่อปวดก็ปวดเมื่อยเป็นธรรมดาถ้าหากว่าข้อเข่าแข็งแรงขึ้นมีการสร้างมวลกระดูกเพิ่มขึ้นอาการนั้นจะหายไปแต่ถ้าเสื่อมแล้วเนี่ยมันเป็นโคเป็นภูมิคุ้มกันภูมิแพ้ภูมิตัวเองแล้วกินทัวสีเขียวมันจะไม่ช่วยมันจะปวดมากขึ้นปวดในระยะแรกครับแต่ถ้าทนต่อไปสักสองอาทิตย์ อาการปวดนั้นก็จะหายไปเหมือนกันนะครับก็เกิดขึ้นทั้งหมดมอก็อธิบายด้วยข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ของเราครับกินเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วก็ไปกระตุ้นให้เม็ดเลือดขาวที่เรียกว่า T helper cell เม็ดเลือดขาวตัวช่วยไปกลายเป็นชนิดที่หนึ่ง T helper o n บนะฮะ T helper หนึ่ T, T H หแล้ว T H 1เนี่ยมันก็ไปกด T H สอง ซึ่งก็เป็นต้นเหตุของอาการทั้งหมดเลยครับอาการทั้งหมดที่พูดถึงเนี่ยนะฮะมันเกิดขึ้นจาก t s 2มีมากเกินไปนั่นเองเพราะนั้นของเรามันง่ายๆเลยครับสิ่งธรรมชาติของเราที่กินเข้าไปเนี่ยก็ไปทําให้คุณเนี่ยปรับสมดุล <S แ<ต> s 2> <TS> 2> งด้วยตัวเองให้มันสมดุลแล้วคุณก็ดูแลสุขภาพของคุณด้วยตัวเองของเราไม่ได้เก่งหรอกของเรามันธรรมชาติธรรมชาติอะะเิน เรามันเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่บางครั้งมันฟลุกได้นะอา้าวละคราวนี้มาถึง